ฮอลันดาในอยุธยา ณ ดินแดนอันไกลโพ้น ชาวฮอลันดา ผู้รักการค้าขายได้รวมตัวกันก่อตั้งบริษัทใหญ่ชื่อ VOC พวกเขามีเรือลำใหญ่แข็งแกร่ง และหัวใจที่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่นที่จะออกเดินทางสู่โลกตะวันออกอันกว้างใหญ่ เพื่อแสวงหาสินค้าล้ำค่า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใบชาและเครื่องเคลือบจากเมืองจีน หลังจากเดินทางรอนแรมข้ามน้ำ ข้ามทะเลมานานแสนนาน พวกเขาก็ได้มาถึงปัตตานีเมืองท่าอันคึกคักของอาณาจักรอยุธยา จากนั้นไม่นานเรือของ VOC ก็แล่นเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยา มุ่งหน้าสู่นครศรีอยุธยาราชธานีอันรุ่งเรือง เป็นช่วงปลายรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระองค์เพิ่งเสร็จสิ้นจากการศึกสงครามอันยาวนาน เมื่อคณะพ่อค้าฮอลันดาเข้าเฝ้า พระองค์ทรงต้อนรับพวกเขาเป็นอย่างดี ด้วยพระประสงค์ที่จะฟื้นฟูบ้านเมืองและส่งเสริมการค้า ด้วยพระบรมราชานุญาตจากสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ชาวฮอลันดาจึงได้ก่อตั้งสถานีการค้าขึ้นที่อยุธยา พีเตอร์ หัวหน้าคณะพ่อค้าฮอลันดา รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง นี่คือโอกาสอันดีที่จะได้ค้าขายและนำพาสินค้าจากตะวันออกไปสู่ยุโรป ชาวฮอลันดาเริ่มทำหน้าที่เป็นพ่อค้าคนกลาง พวกเขารวบรวมสินค้าหลากหลายจากอยุธยา ไม่ว่าจะเป็นหนังกวาง หนังปลากระเบน งาช้างไม้ฝาง ไม้กฤษณา ข้าวน้ำมันมะพร้าว และพริกไทย เพื่อนำไปขายในยุโรป ไม่เพียงเท่านั้น พวกเขายังนำผ้าไหมใบชา และเครื่องเคลือบอันงดงามจากเมืองจีน ซึ่งเป็นสินค้าที่ชาวฮอลันดาปรารถนา มาแลกเปลี่ยน และส่งต่อไปยังยุโรป การค้าขายดำเนินไปอย่างคึกคัก สร้างความมั่งคั่งให้ทั้งสองฝ่าย การค้าขายระหว่างอยุธยากับฮอลันดาดำเนินไปอย่างราบรื่น และเจริญรุ่งเรืองเกือบ 60 ปี เรือสินค้าของ VOC เข้าออกอยุธยาไม่ขาดสาย นำความเจริญมาสู่เมืองท่าแห่งนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ปัญหาทางการค้าก็เริ่มก่อตัวขึ้นบ้าง มีความขัดแย้งเล็กน้อย เรื่องผลประโยชน์ แต่ด้วยความสัมพันธ์อันดีทั้งสองฝ่าย ก็ยังคงประนีประนอม และหาทางออกร่วมกันได้เสมอ ทว่าบทบาทของพ่อค้าฮอลันดาเริ่มมีมากเกินไป และพวกเขาก็เรียกร้องผลประโยชน์มากขึ้น เรื่อยๆอยุธยาจึงตัดสินใจลดทอนสิทธิทางการค้าของฮอลันดาลง เพื่อรักษาสมดุลและผลประโยชน์ของตน การตัดสินใจครั้งนี้สร้างความไม่พอใจให้แก่ชาวฮอลันดา การค้าขายจึงซบเซาลงตามลำดับ แต่ก็ไม่เคยยุดลงโดยสิ้นเชิง เพราะชาวฮอลันดาต่างจากชาติตะวันตกอื่น พวกเขามุ่งเน้นแต่การค้าไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองหรือศาสนา ทำให้พวกเขายังคงอยู่ทำการค้ากับอยุธยาได้ แม้ความสัมพันธ์จะไม่ราบรื่นเหมือนเก่าก็ตาม